ครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับคลิปนี้ที่ผม จะนำเอา เกี่ยวกับเรื่องของเหล็กไหลนะครับเอามาให้ ท่านที่ติดตามนะครับได้รับชมนะครับหรือท่านที่ ผ่านๆแวะเข้ามาดูครับ หาความรู้กันนะครับ ครับคลิปนี้ผมได้นำเอา เหล็กไหลนะครับส่วนที่เป็นช่อนะครับ หรือส่วนที่เป็นยอดสุดของเหล็กไหลนะครับที่ ส่วนตัวผมคิดว่าหายากพอสมควรครับแล้วก็มีคน ที่นิยมอยาก มีไว้ นะครับ อยากมีไว้ครอบครองหรืออยากมีไว้เลี้ยงไว้ เพื่อเสริมบารมีอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่า ความหมายของ ช่อเหล็กไหลนี่ครับหรือว่ายอดเหล็กไหลนี่ครับก็คือความหมายที่ทำให้ชีวิต เรานะครับ ขึ้นไปที่จุดสูงสุด เหมือนยอดเหล็กไหลนะครับส่วนมากจะหาไม่ค่อยมีนะครับที่เป็นยอดแล้วก็เป็นช่อลักษณะนี้ ส่วนมากที่เราเห็นจะเป็นก้อนครับเป็นก้อนใหญ่ๆแต่นี่คือเป็นช่อแล้วก็เป็น เป็นยอดสุดนะครับ ที่ตัดออกมา ซึ่งคน ก็นิยมที่จะสะสมในส่วนลักษณะนี้นะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถพกติดตัวได้ง่ายแล้วก็ เอาไปเลี่ยมกรอบเลี่ยมอะไรได้ง่ายครับ ครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูทีละก้อนนะครับนี่ครับ อย่างเช่นอันนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นช่อเหมือนกันครับที่ ได้ตัดออกไปครับแต่ก็มีการงอกนี่ครับ เราสังเกตง่ายๆนะครับการงอก อันนี้ที่เห็นเป็นเงาๆก็คือเป็นน้ำผึ้งนะครับที่ผมหยดไว้ แล้วก็นี่ครับการงอกที่เป็นเม็ดใหญ่ๆนี่ครับ นี่ครับเราเราสังเกตอีกอย่างหนึ่งนี่ครับเม็ดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะหาอะไรชี้ให้ดูนะครับ เพื่อให้ผู้ชมได้เห็นชัดๆ นี่นะครับ ที่เป็นเม็ดเล็กๆดำๆนี่ครับ สังเกตครับ นี่ครับ จะมีเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเรา เอาน้ำผึ้ง ตั้งไว้สักแก้วหนึ่งแล้วก็เอาแตะไว้นะครับ เป็นจุดเล็กๆนะครับ สมมุติถ้า ช่อนี้นะครับ ถ้าเขาเกิดย้อยขึ้นมาเขาก็จะใหญ่แล้วก็จะย้อยลงมาครับ ย้อยลงมา ย้อยลงมาลักษณะนี้ครับ มาตามนี้ มีงอก ทุกทุกอันครับที่ผมเอามานี่ครับ อันนี้เป็นอีก ช่อหนึ่งครับที่สวยงามไม่แพ้กันนี่ครับ อันนี้คือลักษณะเขาจะย้อยลงมาลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือเกิดขึ้นเองนะครับ คือเราไม่ได้ ไปสร้างสรรค์อะไรเขานะครับ เขาสร้างสรรค์ด้วยตัวของเขาเอง นี่ครับ เกิดขึ้นมาแล้วก็มาสุดแล้วก็มีย้อยเล็กๆนี่ครับ งอกออกมาอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ เห็นชัดเจนนะครับ ก็คือที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยครับ ก็คือเพื่อให้เรา ได้เข้าใจว่าสิ่งที่ โบราณโบราณได้กล่าวไว้ครับ มัน มีจริงครับ ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องเล่านะครับ เนี่ยครับ แต่คือในกลุ่มของเหล็กไหลที่ว่านี้ คือแยกออกจาก ประเภทที่มีสิบประเภทนะครับ ของเหล็กไหลที่ในประเทศไทยที่นิยมเล่น อันนี้คือจัดอยู่ในประเภทที่เป็นไม่ใช่เหล็กไหลที่ อยู่ยงคงกระพันนะครับ อันนี้เป็นเหล็กไหลที่ ช่วยเสริมสร้างชีวิต การดำเนินชีวิตนะครับ นี่นะครับ ทำให้เสริมดวงเกี่ยวกับพวกเสริมดวงพวก กันคุณไสยอะไรสิ่งต่างๆนะครับ ไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเรา ทำให้เราโชคดีแล้วก็มี งานมีเงินครับ ไม่รวย ก็ไม่ถึงกับ อดนะครับ ก็ไม่ถึงกับว่าไม่มี นี่ครับอันหนึ่งที่ผมชี้ ที่กำลังจะงอกนะครับ ส่วนอันนี้ที่ตัดออกมาครับก็ยัง งอกเหมือนกันครับเพราะว่าดูสังเกตจากนี่ครับกลุ่มที่ใหญ่ๆนี่ครับ นี่ครับก็คือจากกลุ่มที่ย้อยลงมาครับก็จะเป็นใหญ่ๆเขาจะไหลลงมาแล้วก็มา จับกลุ่มกันแล้วก็เป็นเม็ดใหญ่ๆนี่ครับ อันไหนที่ผมให้ดูแล้วผมจะเอาออกไว้นะครับ นี่ครับอีกอันหนึ่งครับรูข้างในนะครับที่เป็นรูนะครับ นี่ครับที่เป็นโพรงนี่ครับไม่ใช่มีแค่สีเดียวนะครับที่ผมบอกไว้ จะมีสีเขียวสีเหลืองอะไรที่คละเคล้ากันไปครับ นี่ครับ ซึ่งถ้าเขาเกิดขึ้นมาแล้วก็ ถ้าอายุเขานานๆเขาก็จะมีการเสื่อมอายุเหมือนกันครับแล้วก็จะเกิดใหม่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ ชัดเจนนะครับอันนี้ ก็คือถ้าเขาอยู่นานเขาก็จะเสื่อมไปครับเสื่อมแล้วก็เขาจะเกิดขึ้นมาใหม่ครับอันนี้ครับที่เป็นสายรุ้ง นี่ครับให้ดูกันชัดๆนะครับ อันนี้เป็นช่อใหญ่ครับตรงนี้ก็ไม่ถือว่าใหญ่ มากนะครับก็พอสวยงาม นี่ครับตามลักษณะเขาจะลงมาลักษณะนี้ครับก็จะแตกพุ่มนะครับเป็นช่อ ที่ตัดออกมานะครับ อันนี้ความแปลกก็คือเขาจะมี สามสีครับก็คือมีสีแดงแล้วก็สีเงินครับเหมือนคล้ายๆปลาหลอดนะครับ นี่ครับ แต่ละชนิดนะครับ นี่ครับอีกช่อหนึ่งครับ นี่ครับก็คือ จะเป็นการ แตกช่อนะครับขึ้นมานะครับมาเสริมส่วนที่หักไปนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมบอกให้ดูครับที่เขาหักออกไปครับก็จะมี ส่วนที่แตกมาเสริมนะครับ ที่เป็นคลิปที่แล้วนะครับย้อนไปดูครับผมอธิบายไว้ นี่ครับ อันนี้คือเกล็ดที่เขาหลุดออกไปจะเป็นสีนี้นะครับ อันนี้คือไม่ไม่ใช่น้ำผึ้งนะครับ เนี่ยครับ เขาแตกไปจะเป็นสีดำๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างในเนื้อของเขา เนี่ยครับ ก็จะมีหลายเฉดสีเหมือนกันครับ นี่ครับให้ดูตรงที่แตกตรงนี้นะครับ เล็กๆนี่ครับ อันนี้ก็มีเริ่มนึงครับนี่ครับ ที่เป็นปุ่มเล็กๆนี่ครับขึ้นมานี่ครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าก็คือจะมีงอกทุก ทุกชิ้นนะครับ ที่ผมเอามานี่ครับเอามาให้ดูนี่ครับ แต่เป็นงอกชิ้นเล็กนะครับนี่ครับ นี่ครับก็จะเห็นเป็นเม็ดขึ้นมานี่ครับ สุดท้ายแล้วเขาก็จะย้อยลงมานะครับ แล้วก็ เสริมส่วนที่ แตกไป นี่ครับสีของเขา อันนี้เป็นรูนะครับ <coughs> นี่ครับสังเกตดูรูข้างในครับ รูข้างในจะเป็นสีดำนะครับดำเงานะครับ นี่ครับซึ่งตัวของเขาเองจะออกมาลักษณะนี้ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็มีการย้อยลงมาครับส่วนนี้ นี่ครับที่เราเห็นนี่ครับ อันนี้จะออกสีดำเงาครับอันนี้เป็นเส้นลงมา นี่ครับ ลักษณะก็คือจะมีการงอก ทุกชิ้นนะครับ ถ้าเราเห็นเป็นใหญ่ๆที่เป็น เราสังเกตจากการไหลนี่ครับถ้าเป็นใหญ่ๆขึ้นมาตรงปลายๆนี่ครับหมายถึงว่าเขาไหลลงมาแล้วเขามา ตกค้าง คือถ้าฐานของเขาไม่มั่นคงจริงเขาจะไม่ย้อยลงมายาวๆนะครับ เขาจะพอแล้วก็ ถ้าเรา อันนี้คือผมบอกก่อนนะครับว่าอันนี้คือเราสัมผัสบ่อย คือถ้าเขาไม่มั่นคงจริงเขาก็จะไม่ปล่อยให้ไหลลงมายาวนะครับก็คือถ้าพูดอีกแบบหนึ่งก็เหมือนเขาก็ยังมีชีวิตเหมือนกัน ถ้าเป็นแบบผมนะแต่ก็ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใช้วิจารณญาณด้วย ในการรับชมนี่ครับ ที่แตกมาเป็นสีดำๆนี่ครับ อันนี้เป็นช่อแล้วก็เป็นช่อเล็กนะครับ ก็คือเหมาะกับเราถ้าใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋าอะไรได้สบายครับตรงนี้ อันนี้ดูไปแล้วครับ นี่ครับอีกชิ้นหนึ่งชิ้นเล็กครับชิ้นนี้ ชิ้นเล็กแต่ก็มีการงอกเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับให้เราสังเกตดูครับ นี่ครับสีดำนี่ครับ นี่ครับสังเกตง่ายๆครับที่ เขางอกขึ้นมานี่ครับ อันนี้คือสีจะออกไปสีดำนะครับมากกว่านะครับก่อนที่จะเป็นสีออกสีเงินเงิน ฟ้าอ่อนนะครับนี่ครับ ดูกันชัดๆนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ข้างในก็จะเป็นเกล็ดแบบนี้ครับ ส่วนอันนี้เป็นพญาสมิงเหล็กนะครับผมได้พกติดตัวไปกลางวันว่าจะเอาไปเลี่ยมนะครับแต่ พอดีไม่มีเวลาแวะเข้าไปครับก็เลยไม่ได้เลี่ยมก็เลยเอากลับมาเหมือนเดิม ก็เลยเอามาให้ เพื่อนๆที่คอยติดตามนะครับได้ดู นี่ครับสังเกตการงอกของเขานะครับจะใหญ่ใหญ่ขึ้นทุกวันนะครับนี่ครับ ย้อนไปดูคลิปที่แล้วก็ได้ครับที่ผมเอาลงไป จะมีหลายสีนะครับไม่ใช่สีเดียวครับนี่ครับดูกันชัดๆครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับแล้วติดต่อกันติดตามกันอีกคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าผมจะเอาในกลุ่มที่เป็นแบบข้อไหลที่เป็น ใหญ่ลักษณะนี้ครับ จะเอามาลงคลิปให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดเข้ามาติดตามนะครับเราก็ที่คอยรับชมคลิปที่คอยให้กำลังใจกันเสมอมาครับผม ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ ขอให้พญา สมิงเหล็กปกปักรักษานะครับ แฟนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับทุกท่านขอให้มีเงินร่ำรวยเงินทอง สวัสดีครับ